สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ไม่ทราบติดต่อเรื่องอะไรดีครับ
วันนี้จะมาดูรถ Forza สักคันค่ะ
อ๋อพอดีมี Forza ที่หลุดจองอยู่หนึ่งคันพอดีเลยวันนี้
เป็นตัวไหนคะ
เป็น Forza สีแดงครับลูกค้าหลุดจองคันนี้เลยครับ
ราคานี้รวมทั้งหมดหรือยังคะ
ทะเบียนพรบประกันรถหายรวมหมดทุกอย่างนะครับคุณลูกค้า
แล้วตัวนี้มันมีประกันชีวิตไหมคะ
มีครับคุณลูกค้าประกันชีวิตตัวนี้เป็นประกัน PA จ่ายสูงสุดอยู่ที่100,000 บาทค่ารักษาอยู่ที่ 5,000 บาท ต่อครั้งคุ้มมากเลยครับคุณลูกค้า
มันกี่ปีอะคะ
1 ปีครับสามารถต่ออายุได้มาครบ1 ปีแล้ว รุ่นนี้เป็น ลูกค้าหลุดจองเหลือแค่คันเดียว
มันยังมีสีอื่นอีกไหมคะ
มีแต่ว่าคันนี้คือเป็นสีใหม่ล่าสุด สีนี้ลูกค้าฮิตมากชอบมากสีนี้ลูกค้ามาหาเยอะมากเลยสีนี้
โอเคค่ะ งั้นเอาสีนี้ก็ได้ แต่ว่าเอาประกันชีวิตด้วยนะคะ
ประกันชีวิตของเราก็ คุ้มครองอยู่ที่สูงสุดที่100,000 บาทค่ารักษาอยู่ที่ 5,000 บาทคุ้มที่สุดเลย
เยอะมากเลยค่ะ งั้นเอาคันนี้เลยค่ะ
ได้ครับคุณลูกค้า สนใจรถมอเตอร์ไซค์ติดต่อเราได้เลยบริษัท PVK Cycle หาดใหญ่ในครับ